สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Isuzu Dmax Highlander นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับแต่ใส่เป็นแคลิบอยหลังนะครับผม เอ้ยไม่ใช่แคลิบอยเรียกว่าอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะ หลังคาตู้ทึบนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟศูนย์นะครับรัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ คันนี้เดิมสนิทเลยนะครับ ไม่ได้โหลดนะครับเดิมๆเลยนะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวล้อจะเป็นออฟศูนย์สเปคล้อตัวนี้มีโป่งนะครับล้อก็จะล้นประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับในส่วนของล้อที่มีโป่งแล้วนะครับตัวนี้มีโป่งด้วยนะครับมันจะล้นประมาณนี้ ยางมันอ้วนนะครับ ดูด้านหน้านะ ด้านหน้านะครับตัวล้อก็จะ ล้นประมาณครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะครับ คือตัวสเปคเนี้ยพอมันเป็นยางหกสิบนะครับมันก็จะล้นนิดนึงอยู่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด ล้อเบา Flow Forming งาน NKperformance นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ ล้อจะเป็นงานไทยสีน้ำตาลหยอดแดงนะครับรัดด้วยยางไทย Dayton นะครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปด ยางไทยก็เป็นยางเออยางก็เป็นยางไทย Dayton นะครับ รหัส เอช ที เอช ที หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูล้อหน้านะครับในส่วนของความสูงเดิมนะ ผมจะใช้นิ้วมือครับสอดเข้าไปตอนนี้ผมสามารถสอดได้ห้านิ้วมือหลวมๆนะครับ ห้านิ้วมือกำลังแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับกำลังสวยนะครับอันนี้เป็น ล้อด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปสู่ดูโดยล้อด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าด้านหลังมันก็จะหนักลงมาอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ห้านิ้วมือหลวมแล้วก็สามารถอยู่ประมาณหกนิ้วมือผมนะตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยคือหกนิ้วมือผมเลยนะครับมืออ้วนของผมเนี่ยนะครับยัดได้หกนิ้วมือสบายๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูความสูงนะ โอเคประมาณนี้นะครับด้านหลัง เดี๋ยวผมจะให้ไปดูล้อใกล้ๆนะครับ ล้อเป็นล้อเบา Flow Forming เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ เรามาชมกันต่อในตัวของล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็นล้อ TE สามเจ็ด นะครับ เป็นสีน้ำตาลไม่ยิงทรายนะครับ ผมหยอดแดงนะ เป็น TE สามเจ็ด งานล้อเบา Flow Forming NKperformance นะครับ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ และด้วยยาง Dayton นะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เป็นรหัส เอช ที หนึ่งร้อย นะครับ ดอกยางก็จะเป็นลายซิ่งนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ยางค่อนข้างนิ่มเงียบนะครับ แล้วก็ขับใช้งานได้ดีเลยนะครับ เป็นยางไทยนะ สวยมากนะครับ แก้มค่อนข้างที่จะอ้วนมีความเหมือนอารมณ์ ยางเดิมนิดนึงนะครับ มันจะอ้วนนะ แต่มันก็มันตัวนี้มันไม่มี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับ แต่มันมีความนิ่มกว่าตัวที่มี rim guard นะครับ ด้วยดอกยางที่ออกแบบมาให้เหมือนยางเดิมรถบ้านนะครับ ไปดูตัวล้อใกล้ๆนะ ตัวล้อตัวนี้ จะเป็น สีออกน้ำตาล ไม่เข้มมากแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ จริงๆสีจริงๆมันจะสวยมากๆเลยนะ จริงๆสีมันจะสวยนะครับ เป็นสเต็ปก้านยกเหมือนเดิมนะครับ ก้านยกมีมิติคิ้วอยู่สองชั้นนะครับ ตรงนี้อ่าจะเป็นมิติคิ้วสองชั้น มีปั๊มเจแปนตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีปั๊มหยอดแดงตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปั๊มครบเลยนะ เนี่ย ทุกจุดที่ต้องมีนะครับนี่เห็นไหมไล่เลย ปั๊มครบทุกจุดนะครับ Design by Japan นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flow Forming มีการกลึงขอบนี่นะครับ เห็นไหม เป็นรูปกลึงนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณแปดโลนะเจ็ด แปด แปด แปดโลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล้อเปล่าอยู่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ยางอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ประกบล้อยางจะถูกลงนะครับ ลด สองถึงสามพัน บาทเลยนะครับ เธอล้อเดิมได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปชมรถต่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางตัวสูงสไตล์นี้นะครับ ที่เป็น ล้อคุณภาพงานไทย ล้อเบา Flow Forming นะครับ แล้วด้วยยางไทยก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าสอบถามได้เลยที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 อย่าลืมอย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจร้าน แล้วก็ติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะ ผมจะมีรถอัปเดตทุกๆวันเลยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันนะ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ Perfect.